นี่ พวกเราออกมาเดินเล่นอีกแล้วนะ นั่นดิ เขาบอกกบหิวคืนเนี้ย ระวังนะ เอ้า เฮ้ย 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 เกิดอะไรขึ้น เสียงอะไรนะ ไอ้พวกผู้เล่นมันตัดไม้อีกแล้วเหรอ ถ้าไม่ดีแล้ว นายอยู่ข้างหลังไว้นะ ฉันจะปกป้องนายเอง ลำแสงพิฆาตดวงตา อะไรไอ้ นั่น นั่นมัน ไม่ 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 ไม่
เดอะแรมได้ตื่นขึ้นแล้ว
โว้วเหมือนมีบางอย่างที่น่ากลัวเพิ่มเข้ามา
เราจะต้องเอาตัวรอดจากแกะแรมปีศาจในป่าแห่งนี้สินะ เอาละวันนี้ไปสำรวจไบโอมภูเขาไฟดีกว่า part สองจะมีอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างนะ ก่อนอื่นก็ต้องขยายพื้นที่ก่อน ตัดไม้แล้วนำไปบด craft แผนที่และติดตั้งจะได้ง่ายต่อการสำรวจ ตัดไม้เพิ่มอีกหน่อย เพื่อใส่แคมป์ให้เป็นเลเวลสอง map เปิดก็ออกสำรวจได้ไกลอีกหน่อย เก็บของตาม map ไปก่อน Yes ได้ถุงดีแล้ว ได้ไฟฉายแล้ว เห็นไบโอมภูเขาไฟแล้ว ต้องเปิด map อีกหน่อย
ได้ปืนลูกโม่
ของเต็มละ เอาไปบดก่อน craft นาฬิกาแดด กับเตียงสักหน่อย กินข้าวให้อิ่มก่อนออกสำรวจ ภูเขานี่เป็นที่ตั้งสถานที่บูชายัญสินะ ต้องอ้อมไปเข้าอีกฝั่ง จากกลางคืน คืนนี้ขอหลบอยู่หอคอยนี่แหละ ขึ้นไปจัดการเสื้อแดงก่อน เดี๋ยวฝนตกตอนกลางคืนอีก
โอ้ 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 มันยิงโดนว่ะ จะตาย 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 นี่แน่ เกือบตาย โอ้โผล่ออกมาแล้วสินะ ศัตรูใหม่ที่เราจะต้องรับมือ แรมปีศาจ แต่โทษทีนะ ขนาดนกคู่ยังปีนไม่ได้ นายคงขึ้นมาบนนี้ไม่ได้หรอก <laughs> หมดเวลาของแกแล้ว ไปซะ
อักซะ มันชน เช้าแล้วยังจะชนได้อีกนะ เจอศพผู้เคราะห์ร้าย นี่เป็นฝีมือไอ้แรมปีศาจนั่นแน่เลย
โอ้ นี่มันไอเทมใหม่ Sacrifice Totem ไอเทมที่มีความน่าสงสัยนี่เอาไว้ไทยทำอะไรนะ เอาไปไว้ที่บ้านเพื่อความเป็นสิริมงคล ไบโอมนี้เป็นพื้นที่ของพวกลัทธิเลยจริงๆ มีอยู่ทุกที่เลย ถ้าไม่มีอาวุธคือสำรวจยากมาก เจอภูเขาไฟบูชายันละ นี่ ตีด้วยขวานไปเลย ต้องหาศพมาบูชายัญ วันนี้มันมาบุกแล้ว ให้มันรวมตัวกันก่อน แล้วยิงทีเดียว นี่ นี่นะเหรอโฉมหน้าของแรมปีศาจ
บูชายัญ แกะกำลังปรากฏตัวยามค่ำคืน มันต้องเจอกับไฟฉายพิฆาตอสูร มันมาแล้ว นี่เหรอแรม <laughs> ไฟฉายพิฆาตดวงตา นี่แสบตาไปซะ เอ้ยเอ้ยแล้วมันจะขวิดอ้อย โดนเต็มเต็มๆมันวิ่งติด <laughs> ว่าไงแรมน้อยเช้าละ
ยังไม่ได้ช่วยเด็กเลย ช่วยเด็กก่อน
ฟ้าพนองยามค่ำคืน มีบางอย่างวิ่งมาจากความมืด เอาเฮ้ย มันปีนขึ้นมาเฉย ไปเลย ไป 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 วิ่งไล่เลย
โอ้นับไรเยี่ยมเลย
แมงป่องมัน drop เปลือกมาด้วย คงจะใช้ craft อะไรสักอย่าง
มีปราสาทในไบโอมภูเขาไฟด้วย มีพวกลัทธิเฝ้าอยู่เต็มไปหมด มีรูปบอสตัวนั้นด้วย เหมือนต้องใส่ gem แดงของพวกลัทธิสี่อัน ไปหาก่อน โอ้ นั่นมันแมมมอสรีโนเวท
แมมมอสไฟนรก
ลองจัดการมัน มันจะ drop ไร เหมือนจะ drop ซี่โครง ribeye สุก แต่มันตกลงในลาวาแล้วนะ คืนนี้ต้องอยู่กับแกะคลั่งทั้งคืน เข้าไปดูแมมมอสไกลไปซะหน่อย เอา มันตีด้วยว่ะ นึกว่าจะไม่ตี มีศพพวกลัทธิเยอะเลย บูชายัญ ได้ gem แดงมาละ ใส่ gem แดงลงไปในแท่น โอ้ อะไร ราชาลัทธิถูกอัญเชิญ มีไฟแล้วก็ตุ้ม โอ้ เหมือนจะต่างไปจากครั้งก่อนนะ กำจัดมัน เรียบร้อย ถึงกับล้มพับ drop อะไรด้วย เก็บศพไปก่อน drop ไฟป่า เอาเฮ้ยค่ำเลย ลืมดูเวลา แย่ละ ไปหลบที่หอคอย คืนนี้กวางหิวด้วย อ้าว เฮ้ย แย่แล้ว ชิปละ หมาจะกัดตาย ต้องขึ้นไป มันยังอยู่แถวนี้ วากเฮ้ย ชิเอ้ย ถ้าโผล่มาจากไหน ตาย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  รีบขึ้น รีบขึ้น เกือบไปแล้ว มันแอบอยู่ด้านบนนี่เอง พาราชากลับมาบ้านเรา ราชาต้องอยู่บนที่นอนดีๆนะ ไปช่วยเด็กแป๊บเดียวไฟจะดับ เติมไฟก่อน เติมไฟก่อน ขอ trade ดาบกับธนูหน่อย Yes ได้ธนู volcano เรามีถึง สาม อาวุธยิงไม่จำกัด บอกเลย ยิงได้รัวแบบ unlimit มา อัญเชิญราชาอีกรอบ
โอ้ย ฟ้าผ่าว่า แย่ นี่สลับยิงไปเรื่อย โคตรดี ถ่ายแล้ว เอิมดบถุงนรก ไฟป่า อ๋อ นี่อะไร เขาของราชาลัทธิเก็บไปตอน
เหมือนจะใช้ craft ตรงทันยักษ์แน่เลย ดูทรงแล้ว คืนนี้ต้องกำจัดพวกลัทธิบุกบ้าน นี่ไงจริงด้วย เหมือนจะเป็น Infernal Helmet ใช้เขาราชาหนึ่ง และเปลือกแมงป่องสินะ ต้องหามันมาอีก หก อัน คืนนี้พักที่นี่ก่อน ได้เพิ่มอีกหนึ่ง ครบแล้ว ใส่ลงไป เอ้า ยังไม่ครบนี่หว่า ขาดอีกหนึ่ง ชิ้นสุดท้าย ได้มาแล้ว หมวกนรก นี่ไง มีเอฟเฟกต์ฟ้าผ่าด้วย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่รู้มันเพิ่มอะไรหมวกเหล็ก volcano
แวะลงปราสาทเพชรก่อนนะ อาวุธครบมืออย่างนี้ จะไม่ให้ลงได้ไง มีอาวุธกระสุนไม่จำกัด สาม ชิ้น สลับยิงใช้กับหน้าปลาย โคตรดีเลย เหมือนไม่มี delay นี่มันสามารถใช้ฟาร์ม stronghold ได้ยาว วันนี้รู้สึกอยากกินแมมมอธ มานี่มา
โอ๊ย คุณพี่มาไงเนี่ย ใจเย็นนึกว่ามันจะชนอย่างเดียว มันข่วนด้วย ไอ้ไอ้พี่ช้างออก สลบ แมงป่องก็มา เอาไปหลบในนี้ก่อน หมาก็มา โอ้โห นี่มันรวมสัตว์โลกบ้าคลั่ง นึกว่าอยู่สวนสัตว์ มากันครบเลย นี่เป็นวาระสุดท้ายแล้วใช่ไหม เอาเอาเอาชนทะลุอีก อะไรมันจะถาโถมเข้ามาขนาดนี้ หมาเกิดในบ้านอีก ไม่ไหวแล้ว ครอก